สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
คุณสุภมาศครับเดี๋ยวผมขอถามเบื้องต้นก่อนละกันนะครับว่าในส่วนของ
ค่ะ
CK เองเนี่ยนะครับ ปีนี้เนี่ยเราก็เห็นตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงกลางปีแล้วก็ซบเซาซบเซาอยู่นะปีนี้เนี่ยเรายังคงตั้งเป้าหมายในการรับงานเยอะอยู่ไหมครับ
ค่ะ ปีนี้ก็คาดหวังนะคะว่าในครึ่งปีหลังน่าจะคึกคัก แล้วก็มีโครงการขนาดใหญ่หลายๆโครงการซึ่งเป็น target ของเราที่จะเริ่มทยอยเปิดประมูลนะคะ ค่ะ
กลับ อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลองไล่เรียงกันนะครับมันก็มีทาที่เป็น target แบบว่า เต็ม steam เลย 100% นะครับ 90 80 50 นะครับทีนี้เนี่ยเรามองโปรเจกต์เราคาดหวังโปรเจกต์อะไรไว้บ้างครับ
<laughs> ใช่ ค่ะ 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 ก็ ชัดๆนี่คือรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ อันนี้ก็ทางรัฐบาลก็มีไทม์ไลน์ออกมาชัดเจนแล้วว่าจะเริ่มขายซองแล้วก็เปิดประมูลได้ในช่วงไตรมาสที่3นี้นะคะ โครงการนี้เองเราก็เป็นโครงการที่เป็น priority มากๆของกลุ่ม CK นะคะสำหรับช.การช่างเองเนี่ยตอนนี้เราก็ก่อสร้างสายสีส้มส่วนแรกอยู่แล้วนะคะ ก็แน่นอนว่าทางด้านวิศวกรรมทางด้าน ก่อสร้างเนี่ยเรามีประสบการณ์ทางด้านรถไฟฟ้า แล้วก็มีส่วนที่เป็นใต้ดินเยอะด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรายิ่งมั่นใจว่าเรามีประสบการณ์แล้วก็เทคโนโลยีที่ทำได้ดี อีกประเด็นหนึ่งก็สายสีส้มจะเป็นแบบ PPP นะคะ ซึ่งเราเองกับบริษัท BM ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของ CK Group เนี่ยแน่นอนมีประสบการณ์ทั้งด้าน ลงทุนทั้งด้านเป็น operator รถไฟฟ้าส่วน elevated ด้วยส่วนใต้ดินด้วยก็มั่นใจมากว่าจะเข้าร่วมกันจับมือกัน แล้วก็เข้าไป invest แล้วก็สามารถที่จะรับงานสายสีส้มได้มั่นใจมากค่ะ เป็นโครงการที่เป็น
ครับครับ
target หลักค่ะ
อ่ะ ครับคือโดยหลักการเนี่ยเนื่องจากว่าเราก่อสร้างใต้ดินมานะครับผมขอถามนิดนึงเพื่อที่จะทำให้คนพอสร้างความมั่นใจหน่อยว่าอันนี้เราสามารถที่จะเป็นตัวเต็งในการคว้างานมาได้ครับงานใต้ดินนี่มันยากกว่างานบนดิน
ค่ะ
ยังไงฮะ
โอ้แน่นอนแน่นอนงานใต้ดินเนี่ยเรียกว่าความเสี่ยงเยอะมาก เพราะว่าเราเวลาเราจะรับงานใต้ดินเนี่ยทางวิศวกรรมก็ต้องไป survey ลักษณะของดินที่อยู่ใต้ดินของจุดที่เป็น routing ของรถไฟฟ้าสายนั้นๆนะคะ การ survey ก็ไม่สามารถจะทราบได้หมดว่า ดินในแต่ละช่วงมีความแข็งความอ่อนมีอะไรอยู่ใต้ดินกันบ้าง ต้องไปเจอกับ infrastructure ที่มีอยู่แล้วใต้ดินไหมมี เสาอะไรมีสะพานมีตอม่ออะไรอยู่ใต้ดินบ้าง ซึ่งตรงนั้นคือความท้าทายและความเสี่ยงแล้วก็ความยากทางวิศวกรรม ซึ่งต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ทีมงานที่ชำนาญในเรื่องการ survey แล้วก็ในเรื่องการขุดเจาะอุโมงค์เป็นอย่างมากๆ ถึงแม้ว่าจะ survey มาแล้ว มีวัสดุอุปกรณ์ที่ดี มีเทคโนโลยีที่ดีแล้วบางทีขุดเข้าไปก็ต้อง เจอความท้าทายในทุกๆวันเลยว่าจะไปเจออะไรบ้าง มีน้ำรั่วไหมดินทรุดไหมเจอ สิ่งก่อสร้างอะไรที่อยู่ตรงนั้นต้องแก้ปัญหากันรายวันซึ่งตรงนั้นถือว่าเป็นความยากแต่สำหรับเราเองนะเรามองว่าเนื่องจากว่ามันยากแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์มากเนี่ยทางทีมช.การช่างเนี่ยเคยทำงานก่อสร้างขุดอุโมงค์ใต้ดินมาแล้วตั้งแต่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสายแรกนะคะส่วนต่อขยายจนมาถึงสายสีส้มปัจจุบันนี้เนี่ยก็มั่นใจว่าทีมงานพร้อมที่จะลุยเต็มที่แล้วก็สามารถจะรับความท้าทายเหล่านี้ได้ค่ะ
ส้มนี่มูลค่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับประมาณสัก 120,000 กว่าล้านถูกไหมฮะ
ใช่สายสีส้มนี่มูลค่าโครงการทั้งหมด 120,000 กว่าล้านใช่ค่ะ
กลับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าได้มาปุ๊บเนี่ยมีโอกาสเป็นถ้าสมมุติได้มานะ BM ไปร่วมกับ CK นะครับเป็น partner เฉยๆใช่ไหมครับไม่ถึงขั้นแบ่งถือหุ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ BM จะเป็นผู้ลงทุนแล้วก็ CK จะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
BM ได้สายสีส้มมาปุ๊บเนี่ยนะครับงานก่อสร้างทั้งหมดอยู่ที่เราเลยถูกไหมฮะมีแบ่งให้ใครไหมครับหรือไม่
โอ้ CK <laughs> รับไหวเหรอคนเดียว
ไหวนะครับครับ
ค่ะเฉพาะงานก่อสร้างก็ประมาณ
กลับกลับ
90,000 ล้านค่ะของสายสีส้ม
กลับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเห็นภาพแบบนี้เนี่ยมันก็จะเติม backlog ของเราได้ทันทีเลยสำหรับตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ขออนุญาตถามนิดนึงครับ backlog ของเราณขณะนี้อยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ณไตรมาสสิ้นไตรมาสหนึ่งนะคะ 35,000 ล้าน
35,000 ล้านคือถ้าเกิดว่าได้ 90,000 ล้านเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับก็ถือว่ากลับไปแสนล้านเหมือนเดิมท
ค่ะ กลับไปีแสนล้านใช่ใช่ที่โครงการเดียวนะคะแต่ก็หวังว่าจะมีอีกหลายโครงการที่จะออกมา
นี้ก็สบายแล้ว ครับ
ค่ะ
นี่โครงการแรกนะครับคือเอาโครงการแรกตรงนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลยแหละแล้วโอกาสมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันคืองานใต้ดินพยายามถามให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับทีนี้เราไปอีกหนึ่งโครงการ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
เมื่อกี้เห็นมีการพูดเรื่องของสายสีม่วงใต้ไว้ด้วยครับคือเราก็คาดหวังอยู่พอสมควรถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าสายสีม่วงในส่วนงานก่อสร้างเราก็ได้ทำมาแล้วก็ตอนนี้ทางเบมก็เป็นผู้ operate สัญญาสายสีม่วงอยู่นะคะก็ ส่วนต่อขยายออกมาจะมีมูลค่างานประมาณอีก 80,000 ล้านนะคะน่าจะตามมาต่อจากสายสีส้มค่ะอันนี้ก็คาดหวังเหมือนกันว่าเราก็มีศักยภาพที่จะเข้าไปทำได้
กลับอ่ะนั่นคือสายสีม่วงใต้นะครับมีศักยภาพแต่อันนี้น่าจะเป็นการประมูลประมาณสักปีหน้าถูกไหม
ค่ะ ใช่น่าจะต่อจากสายสีส้มนะคะค่ะ
หรือ กลับนะครับเอาละสายสีม่วงใต้อันนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นงานใต้ดินไหมสายสีม่วงใต้เนี่ยหรือไม่ใช่
มีทั้งสองแบบมีทั้งสองแบบ
ทั้งสองแบบกลับ
ค่ะ
อ่ะนะครับอันนี้ก็อีก 80,000 ล้านนะครับไปอีกงานหนึ่งผมเอาเฉพาะงานที่มันดูเด่นๆนะแล้วเดี๋ยวงานที่แบบว่ามีไมลายไหนอีกอ่ะเดี๋ยวบอกเราได้นะครับอีกงานหนึ่งคืองานเรื่องเขื่อนแห่งใหม่ที่ลาวณขณะนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ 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 อ่าค่ะ ค่ะก็ โรงไฟฟ้าตัวใหม่ที่อยู่ภายใต้บริษัท CK Power ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มของช.การช่างเหมือนกันนะคะก็ตอนนี้ก็ผ่านการเจรจามาหลาย progress ไปได้ดีค่ะก็เรามั่นใจนะคะว่าภายในปีนี้น่าจะสามารถสรุปแล้วก็เริ่มงานก่อสร้างได้เหมือนกัน
อือฮึครับครับ
ขนาดโครงการก็ใกล้เคียงกับไซยบุรีเลยนะคะขนาดมูลค่างานก่อสร้างก็ใกล้ๆกันประมาณสัก 80,000 ล้านนะคะ
กลับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทั้งหมดที่ถามเนี่ยเราจะเห็นภาพนะครับคืออันนี้เนี่ยสมมุติว่าคือได้งานปุ๊บเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นบริษัทลูกการส่งให้กับ CK เนี่ยเนื่องจากเป็นพันธมิตรเป็นแม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติอันนี้คือแบบได้เกือบเกือบชัวร์ถ้าเกิดว่าได้งานมาอย่างเช่นสายสีส้มอย่างเช่นสายสีม่วง
ค่ะ ต้องชัวร์ <laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันวันนี้เรามีสัมภาษณ์ BEM ด้วยนะครับแต่อาจจะถามท่านดร.นิดหน่อยนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภาพกันนิดนึงครับว่านอกเหนือจากงานที่เอาละเป็น
ค่ะ ค่ะ
PPP นะครับแล้วก็มีเขื่อนที่ลาวเนี่ยนะครับเรายังมีงานในไพป์ไลน์พอสมควรไหมครับ
ค่ะ โอ้ก็ยังมีอีกเยอะนะคะเพราะทาง ก็มั่นใจนะว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็จะผลักดันโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ออกมาหลายๆโครงการเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยก็ทุกคนทราบดีว่าต้องรีบฟื้นฟูเศรษฐกิจภายหลังที่เรารัฐบาลได้สามารถที่จัดการบริหารเรื่องโควิดได้อย่างดีมากๆแล้วก็เริ่มกลับมาคลายล็อกแล้วก็ต้องรีบกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นกลจักรที่สำคัญมากๆที่จะช่วยสร้างงานช่วย สร้างรายได้กระจายรายได้แล้วก็กระตุ้นให้เศรษฐกิจกลับมานะคะเราก็รอว่าโครงการที่อยู่ในไพป์ไลน์ของภาครัฐนะคะนอกจากเรื่องสายสีส้มสายสีม่วงที่ได้พูดถึงไป ก็ยังจะมีโครงการเช่นรถไฟทางคู่นะคะออกมา
อืม
น่าจะมีเยอะเลยประมาณ9โครงการรวมๆแล้ว 400,000 กว่าล้านนะคะที่จะทยอยออกมาซึ่งก็มีหลาย section ซึ่งจะมีงานขุดอุโมงค์เยอะซึ่งโครงการเหล่านั้นเนี่ยก็ทางช.การช่างเองก็มั่นใจว่าจะคู่แข่งไม่เยอะมากเพราะว่าต้องใช้เทคโนโลยีที่มีความยากพอสมควรนะคะก็ดูแล้วก็มีหลายหมื่นล้านที่อยู่ใน section ที่เรา target ไว้นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีงานมอเตอร์เวย์นะคะที่จะทยอยออกมาอีกเยอะซึ่งช.การช่างเองตอนนี้ก็มอเตอร์เวย์2เส้นก็ทยอยเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะเตรียมรับงานใหม่เช่นเดียวกันก็ถ้าดูแล้วเนี่ยนอกจากสายสีส้มสายสีม่วงแล้วก็เขื่อนในลาวแล้วเนี่ยก็ยังมีงานก่อสร้างขนาดใหญ่ในประเทศไทยอีกหลายโครงการที่เราจับตามองแล้วก็พร้อมที่จะลุยเช่นเดียวกัน
ครับอ่ะนะครับคือถ้าเกิดว่าณวันนี้เนี่ยนะครับผมก็คุยกับนักวิเคราะห์หลายคนครับเขาบอกว่าเทรนด์ในการรับงานของรับเหมาก่อสร้างวันนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเรารับงานจากภาครัฐโดยตรงนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยนะครับเป็นการแบบว่าต้อง
ค่ะ ค่ะ
PPP อ่ะก็คือต้องมีกลุ่มเข้าไปประมูลงานนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่อยส่งงานมาโดยแนวทางนโยบายของ
ค่ะ
CK มองกับการรับงาน แบบนี้อย่างไรครับแล้วเราวางเกมแบบไหนอย่างไรครับ
ค่ะ ต้องเรียนว่า PPP เป็น business model ที่เป็นประโยชน์มากๆกับประเทศชาตินะคะ เพราะว่าการที่ Public Private Partnership หรือภาครัฐเอกชนเข้ามาร่วมกัน แล้วก็นำจุดแข็งของแต่ละฝ่ายเนี่ยเข้ามา เรียกว่าอะไรดีคะ synergy ร่วมกันเนี่ยช่วยหนึ่งช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายงบประมาณจากภาครัฐ เพราะเอกชนสามารถเข้ามาร่วมลงทุนได้ในบางส่วน ส่วนภาครัฐก็เป็น regulator เป็นผู้กำหนดนโยบายต่างๆ ซึ่งทำให้ออกมาเนี่ยเกิดประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติสูงสุด อันนี้ถือว่าเป็นโมเดลที่ดีมากๆกับประเทศชาติ ในส่วนของ CK เองเนี่ยเราเนื่องจากว่าเรามีกลยุทธ์ทางธุรกิจที่เป็นกลุ่ม CK Group มา นานมากแล้วนะคะด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมี synergy ภายในกลุ่ม CK โดยที่เราเป็นทั้งมีธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เรามีทั้งคนที่สามารถลงทุน แล้วก็เป็นโอเปอเรเตอร์ได้ด้วยในทั้งไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ transport นะคะคมนาคมขนส่ง ซึ่งเราก็มี BEM หรือจะเป็นการลงทุนทางด้านน้ำประปา ซึ่งเราก็มี TTW นะคะ แล้วก็หรือจะเป็นตัวพลังงาน ซึ่งเรามี CK Power ตรงนี้แปลว่าเราสามารถที่จะเข้าไปรับงานที่เราต้องลงทุนเอง หรืองานที่เป็นลักษณะ PPP ได้ในทุกๆ รูปแบบที่เป็นโครงการสาธารณูปโภคพื้นฐานค่ะ
ครับก็คือให้บรรดาลูกเราถูกไหมฮะก็
ใช่
เป็นผู้โอเปอเรเตอร์ไปนะครับแล้วก็ส่งงานมาทางเราใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ตอนนี้ลูกๆเนี่ยแข็งแรงหมดแล้ว แล้วก็อยู่ในตลาดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเปมนะคะ CKP TTW นะคะ ซึ่งเขาสามารถที่จะลงทุนได้เอง เขามีศักยภาพทางด้านการเงินที่จะ หาเม็ดเงินมาลงทุนได้เอง แล้วก็สามารถที่จะส่งต่องานที่เป็นลักษณะงานรับเหมาก่อสร้างมาให้ช.การช่าง ซึ่งเข้าไปรับงานในฐานะ contractor ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเรียกว่า synergy กันในกลุ่ม CK Group ที่สามารถทำออกมาเนี่ยทำให้เกิดงานที่สามารถ optimize ต้นทุน แล้วก็ส่งมอบงานที่เป็นคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับบริษัทในกลุ่มของเราได้
ครับครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าลูกๆยิ่งเติบโตแม่ก็ยังรับงานมาได้เรื่อยๆนะครับทีนี้
อืม
ค่ะใช่
เนี่ยสิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าการเติบโตของลูกๆของเราอะครับในแนวทางนโยบายเราวางไว้อย่างไรครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
BEM ก็ตาม CKP เองก็ตามหรือแม้แต่กระทั่ง TTW ฮะ
ค่ะ กลยุทธ์ของการลงทุนของกลุ่ม CK Group เนี่ยคือเราเลือกธุรกิจที่เป็นระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน เพราะเรามองว่าเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ แน่นอนในช่วงแรกอาจจะมีการลงทุนที่สูง แต่ว่าธุรกิจเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น คมนาคมขนส่ง พลังงาน น้ำประปา เป็นสิ่งที่ประชาชนต้องใช้นะคะไม่ว่าจะธุรกิจเศรษฐกิจมีช่วง slow down หรือช่วงดี สาธารณูปโภคพื้นฐานเป็นสิ่งที่เป็น basic good ซึ่งทุกคนต้องใช้ เราก็มองว่าหนึ่งเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำสองในระยะยาวเนี่ยมีโอกาสที่จะผันผวนน้อย แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตเยอะ เพราะว่าอย่างประเทศไทยเราเอง หรือว่าในภูมิภาคเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่ยังมีความต้องการ infrastructure เหล่านี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามการเติบโตของเศรษฐกิจ ก็มองว่าเป็นธุรกิจที่นอกจากความเสี่ยงต่ำแล้ว ผันผวนน้อยแล้วยังมีโอกาสที่จะเติบโต ซึ่งการที่เขาเติบโตแปลว่า บริษัทลูกเหล่านี้เนี่ยจะส่งมอบ ส่วนแบ่งกำไรนะคะเงินปันผลกลับมาและที่สำคัญที่สุดคือจะมีงานก่อสร้างส่งกลับมาให้ช.การช่างอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ครับครับซึ่งการถือว่าอยู่ใน
ค่ะ
stage การ growth แทบทั้งสิ้นเลยใช่ไหมฮะทุกธุรกิจที่เราถืออยู่
ใช่ใช่ตอนนี้ growth ทุกตัว ไอ้ช่วงลำบากที่ต้องก่อร่างสร้างตัว
อืม
<laughs> ในช่วง 10-20 ปีแรกนะต้องถือว่าเราผ่านช่วงนั้นมาแล้วที่ กัดก้อนเกลือกินนะคะตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ออกดอกออกผลแล้วก็ส่งผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยกลับมาให้ช.การช่างจะเห็นว่าในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าช่วงโควิดก็ตามเนี่ย เราเนี่ยโชคดีมากที่เรามี core business คือรับเหมาก่อสร้างบวกการลงทุนในสาธารณูปโภคพื้นฐานทำให้เรามีรายได้จากทั้งส่วนแบ่งกำไรแล้วก็เงินปันผลจากบริษัทลูกเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมรายได้จากการก่อสร้างให้ช.การช่างด้วยเพราะฉะนั้นเราเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ sector อื่นหรือธุรกิจเดียวกันนะคะก็ถือว่าเราได้รับผลกระทบน้อยมากแม้กระทั่งในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยกระทบน้อยมากเพราะว่าเรามี กลุ่มของ CK Group ที่มี synergy กันอยู่นะคะ
ครับครับครับ
นะคะ คุณสุภมาศคะสรุปแล้วในส่วนของงานต่างประเทศอะค่ะที่เรา
ค่ะ ค่ะ
รออยู่วงเงินรวมๆแล้วมูลค่าที่รออยู่เนี่ยสักเท่าไหร่นะคะสรุป
ค่ะงานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่สปป.ลาวนะคะก็ขนาดใกล้เคียงกับโครงการไชยบุรีแล้วก็มูลค่างานก็อยู่ประมาณ 80,000 กว่าล้านค่ะมูลค่างานก่อสร้าง
ค่ะนะคะ มีทั้งพลังงานโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ลาวที่รออยู่ก็80,000 กว่าล้านนะคะแล้วก็มีโครงการทางด่วนเมียนมาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อใช่อันนี้ก็น่าจะรอตัวร่าง
อ่า
TOR ใหม่นะคะแล้วก็น่าจะใกล้ๆใกล้ๆนี้จะสามารถที่จะ มีความชัดเจนมากขึ้น ทางรัฐบาลพม่าก็มีการปรับตัวเลขประมาณการต่างๆอยู่นิดหน่อยค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะคุณจิมถามมาดีเลยก็อยาก
อีกไม่กี่เดือนน่าจะเห็น ค่ะ
ครับครับ คืออยากรู้ว่าการลุกของต่างประเทศของ CK ของเราณขณะนี้เนี่ยครับเป็นยังไงครับคืออันนี้
ค่ะ
ไปกับบริษัทลูกหรือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลุยกับต่างประเทศเองได้ณขณะนี้ฮะ
ก็ คล้ายๆกันว่าเราคงจะมอง ใช้ศักยภาพด้าน engineering เป็นหลักแล้วก็ใช้ศักยภาพของในเครือนะคะก็จะถ้าไปเนี่ยก็จะไปใน ประเทศเพื่อนบ้านก่อนคือเป็นการบริหารความเสี่ยงไปด้วยยังไม่ไปไกลมากเกินไปนะก็เน้นที่จะไปลาวไปเมียนมาเป็น target 2ประเทศแรกแล้วก็คิดว่าคงจะไปในกลุ่มธุรกิจพลังงานที่โครงการดีๆเยอะมากซึ่งเราคิดว่านโยบายของเราและกลยุทธ์หลักก็คือจะจับมือไปกับบริษัทลูกโดยที่ไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลงทุนร่วมกันได้แล้วก็ทางช.การช่างเป็นผู้รับงานก่อสร้าง
กล
อืมั
บอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของกลุ่ม CK เลยครับนั่นก็คือฐานของเงินทุนที่ค่อนข้างที่จะค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับแล้วก
ค่ะค่ะ
็ หนี้สินต่อทุนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้สูงนะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคือถือว่าเป็นจุดเด่นเราแบบไหนอย่างไรอยากให้อธิบายหน่อยฮะ
ค่ะก็ถ้าในอดีตที่ผ่านมาทาง CK อาจจะหนี้ค่อนข้างสูงในช่วงที่เราเพิ่งจะเริ่มลงทุนในบริษัทลูกๆนะคะแต่ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกๆเราทุกคนแข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะลงทุนด้วยตัวเองได้หมดนะคะก็ทำให้ทาง CK เองเนี่ยตัว DE ratio เนี่ยพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆจากเคย2กว่ามา2 ปัจจุบันเนี่ย1จุดนิดๆเองนะคะ
สาม
1.1.1.2 ซึ่งถือว่าต่ำมากแล้วก็แสดงให้เห็นว่าเรายังมีช่องที่ยังสามารถที่จะraise เงินแล้วก็ไปลงทุนได้อีกแต่ซึ่งณตอนนี้แล้วเนี่ยต้องเรียนว่าอยู่ใน positioning ที่โชคดีมากเพราะลูกๆทุกคนเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เป็นคนลงทุนได้ด้วยตัวเองค่ะ
กลับนะฮะ
ตอนนี้สบายตัวขึ้นเยอะ <laughs> ค่ะ
ว่าเป็นจุดเด่นนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่าบรรดาแบงก์ต่างๆเนี่ยพอเราผมพูดถึง CK ปุ๊บเนี่ยแบงก์ก็บอกว่าเขาให้ดอกเบี้ยกับ
ค่ะ
CK ในระดับต่ำทั้งนั้นเลยถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าโครงการของเราเป็นโครงการที่ดีนะคะเราทำจริงแล้วก็ทำจบ จะเห็นว่าส่งมอบงานตรงต่อเวลา
อืม
อยู่ในราคา ไม่มีการ over budget งานได้คุณภาพ
อ่า
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เป็นข้อพิสูจน์ให้พันธมิตรทางด้านการสถาบันการเงินทุกที่เนี่ยได้เห็นว่าเราเข้าไปแล้วเราลงทุนจริงแล้วเราทำจริงเราทำจบแล้วเราทำของดีนะคะทุกครั้งก็จะพาเจ้าหนี้ทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการไม่ว่าจะเป็นที่ไซยบุรีก็ดีไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าทุกๆโครงการก็จะเจ้าหนี้ทุกคนก็จะสบายใจว่า
กลับ
นี่คือผลงานของ ผู้รับเหมาก่อสร้างชาวไทยวิศวกรชาวไทยแต่เราทำโครงการขนาดใหญ่หลักหลายหมื่นล้านหลักแสนล้านระดับประเทศระดับนานาชาติออกมาได้ดีอย่างโครงการไชยบุรีเนี่ยทำได้ดีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านวิศวกรรมหรือด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมการดูแลชุมชนเจ้าหนี้เนี่ยไปดูแล้วสบายใจว่าต่อไปไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะมีคนมาถามคำถามเรื่องการจะคืนเงินไหมทำโครงการเสร็จไหมอันนั้นไม่มีแต่คำถามที่ว่าทำแล้วงานของเราดีรับผิดชอบแต่ชุมชนและสิ่งแวดล้อมด้วยไหมอันนี้เขาก็ยิ่งมั่นใจเลยว่าตอนนี้ไปดูแล้วเนี่ยโครงการทุกอันทำออกมาเป็นไปตามคำพูดทั้งหมดนะคะ
กลับนะฮะ
อืมคุณสมาคุณสุภมาศฝากถึงนักลงทุนหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ฝากช.การช่างแล้วก็ CK Group ด้วยนะคะในช่วงที่ผ่านมา Q1 แน่นอนอาจจะขาดทุนเล็กน้อยก็เนื่องจากทุกคนกระทบจากโควิดกันหมดอย่างของเราเองเนี่ย backlog ณตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่ต่ำนิดนึงทำให้รายได้ก่อสร้างลดลงแล้วก็บริษัทลูกไม่ว่าจะเป็นเบมได้รับผลกระทบจากการที่ ridership นะคะจำนวนคนผู้โดยสารลดลงเนื่องจากโควิด CK Power นะคะไปเจอหน้าแล้งพอดีซึ่งก็ถือว่ามันเป็นฤดูกาลนะคะแต่ใน Q3 Q4 เนี่ยทั้ง CK เองเรามั่นใจว่าเราจะมีโครงการขนาดใหญ่ดีๆหลายโครงการซึ่งมั่นใจว่าจะเข้าประมูลได้แล้วก็น่าจะเติม backlog ให้ CK กลับมาในระดับเกินแสนล้านได้เหมือนเดิมส่วนบริษัทลูกเนี่ยแน่นอนเขาจะ rebound กลับมาดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางเบมทาง CK Power เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นแล้วว่ารัฐบาลบริหารจัดการได้ดีมีการคลายล็อกนะคะแน่นอนคนจะเริ่มกลับมาเดินทางแล้วก็หวังว่าฝนจะมาตามฤดูกาลแล้วก็ใช่ก็เริ่มตกแล้วค่ะก็จะกลับมาจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้มันเป็นฤดูอะค่ะถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งมันก็จะรายได้ลดพอเป็นหน้าฝนก็จะรายได้เพิ่มแล้วพอทั้งปีมันเฉลี่ยมามันก็จะใกล้เคียงกันทุกปีนะคะก็มั่นใจว่าของ
มาแล้วนี่
CK Group ทั้งหมดเนี่ยจะกลับมาภายใน ครึ่งปีหลังนะคะแล้วก็จะมีโครงการใหม่ๆเข้ามาซึ่งจะทำให้ backlog ของ CK กลับไปในระดับเกินแสนล้านอีกครั้งหนึ่งนะคะมันมั่นใจมากๆก็ฝากนักลงทุนทุกท่านไว้ด้วยว่าเราเป็นบริษัทที่ดีแล้วก็มั่นใจใน fundamental ของ CK แล้วก็ เรามีโอกาสที่ยังเติบโตได้อีกดีเยอะมากทั้งตัวงานก่อสร้างเองแล้วก็บริษัทลูกๆที่ CK ถือด้วยค่ะ
ครับขอแอบถามสุดท้ายเผอิญว่ามีนักลงทุนเขาบอกต้องถามคำถามนี้คือรู้สึกยังไงเอาเป็นความรู้สึกนะฮะคือเราตอบแบบตรงๆอ่ะนะฮะรู้สึกยังไงที่ราคาหุ้นเราเนี่ยต่ำกว่ามูลค่าลูกที่เราถือไว้อย่างลูกเราถือ24
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทเนี่ยตอนเนี้ยนะฮะเราเนี่ย19 บาทเองนะฮะครับ
ก็คิดว่าจะได้เป็นโอกาสที่ดีที่คนที่อยากจะเข้ามา ลงทุนในธุรกิจ sector ก่อสร้างจะได้เข้าในช่วงนี้ได้นะคะราคาไม่แพง อย่างที่ทราบคือเรามี hidden gem เยอะมากเรามีมูลค่าของบริษัทลูกที่เราถืออยู่แต่เพียงแต่ว่าด้วยโครงสร้างแล้วทุกคนอาจจะยังไม่ให้มูลค่ามันพอเพียงเราก็พยายามจะไปพบนักลงทุนนักวิเคราะห์กองทุนต่างๆแล้วอธิบายเยอะนะคะก็หลังๆก็ทุกท่านก็เข้าใจกันมากขึ้นว่าเรามีมูลค่าที่ซ่อนอยู่ใน CK อีกเยอะมากซึ่งยังไม่ได้รับการ assign มูลค่าเหล่านั้นค่ะก็ต้องถือว่าตอนนี้ก็ดีราคาถูกทุกคนจะได้ของดีในราคาถูกนะคะ
นะเป็นแง่ดีนะคือซื้อตอนซื้อ CK เนี่ยได้3ตัวแล้วก็ราคามูลค่าต่ำกว่าทั้ง3ตัวเลยเอาว่ากันอย่างนั้นแหละ
ค่ะ แถมเลยค่ะ ใช่
นะ เอาวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับคุณสุภาพ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ